ว่าซั่น บางเทื่อก็เอาหวีนึงว่าซั่นหลวงตาว่าพอได้แล้วเพิ่นก็ยิ้มเมื่อ เปรตก็ยิ้มเป็นหลวงตา บัดนี้เมื่อหอดเทื่อแล้วพ่อคอยเอากล้วยมาต้อนเจ้าผัวกินผัวก็เลยกลายเป็นเปรตด้วย คันผัวเอาเมื่อไปให้เมียแม่คอยเอาได้กล้วยมาต้อนเจ้าเมียกินเมียก็เป็นเปรตนำ เอาให้ลูกลูกก็เป็นเปรตเอาให้หลานหลานก็เป็นเปรต เอาให้พ่อให้แม่พ่อแม่ก็เป็นเปรตเป็นเปรตกันทั้งบ้านเลย เคยเห็นไหมโยม รถบ้าปาก หลวงตาก็บ่จักว่ามันที่เป็นจังไดเนาะก็เลยเทศจังซี่แหม พอเทศไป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 แล้ว เพิ่นก็ถวายกฐินต่างๆเพิ่นอยู่หม่องหันเพิ่นถวายอยู่เฮือน ถวายสงฆ์แล้วจังแห่ของสงฆ์ไปให้สงฆ์แหม บ่แม่นแห่กฐินเจ้าของใด ถวายเป็นสงฆ์และสงฆ์มีสิทธิ์ล่ะบัดนี้จังแห่เป็นการแห่ของสงฆ์ จังซี่นะความบ่เข้าใจความจริงแห่กฐินแล้วจะไปถวายสงฆ์อยู่วัดโยกให้เพิ่นแล้วก็จบจังซี่นะแต่ว่าบ่อนหันเพิ่นบ่เฮ็ดจังซั่น บัดนี้พ่อให้พรฉันเรียบร้อยแล้วเราเจ้าอาวาสเพิ่นเลยเว้ากับหลวงตา หลวงตาหลวงตาหลวงตาก็เทศถึงหม่องแต่เพิ่นว่า หม่องหยังว่าซั่นนี่แล้วหม่องนี่แล้วว่าซั่น หม่องแนวใดหลวงตาว่า คันคือคุปีนี่เหลือแต่ผ้ากับสาดกับโคกกับอาหารมื้อนี้ ผลไม้บ่เหลือจักหน่อยอีหลีอันนี้บ่เว้าโพดได้แม่นอีหลีครับเพิ่นว่า หลวงตาก็บ่จัก เคยเห็นเปรตไหมโยม เขาเจ้าเราเลี้ยวเบื้องหน้าก็ลกแรกลกแรกมันยังวะเห็นบ่ ถ้าไม่เข้าใจมันจะเป็นเปรตตั้งแต่ยังไม่ตายใกล้จะตายนึกถึงบาปอันนี้อุ้ยตายเฮาไปเอากินกล้วยสง ตายเพราะจิตตรงนี้ จิตเตสังกิริเถทุกติปาติงขาเมื่อจิตเศร้าหมองขุ่นมัวด้วยบาปที่กินของสงฆ์ตายปุ๊บไปเป็นเปรตอสุรกายเห็นบ่ เพราะฉะนั้นผู้จะไปเป็นเปรตอสุรกายจริงๆต้องเป็นตั้งแต่ยังไม่ตาย จะไปมาสันนรกก็เป็นตั้งแต่ยังไม่ตาย เห็นบ่ โกรธย่ามไหนก็สร้างฝากไว้นั้นคือมนุษย์เนริยโก เห็นบ่ต้องศึกษาเรียนรู้มันเข้าใจปณีอีดีได ธรรมะนั่นชีวิต บัดนี้มนุษย์ ติรัจฉานโนเป็นยังไงร่างกายเป็นมนุษย์แต่จิตใจในภพภูมิของสัตว์เดรัจฉานบ่จักบาปบ่จักบุญบ่จักคุณบ่จักโทษไม่รู้จักที่ต่ำที่สูง ทำดีอยู่ก็ไม่รู้จักดีทำชั่วอยู่ก็ไม่รู้จักชั่ว อันนี้เพราะว่าสัตว์เดรัจฉานตั้งแต่ยังไม่ตาย ถ้าตายเพราะโมหะครอบงำจิตนี้ไปเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานตามเหตุนั้น เพราะฉะนั้นสังคมมนุษย์เรานี้ ถ้า มี โทสะโมหะโลภะโมหะ มาก สังคมจะเดือดร้อน เห็นบ่ แต่ถ้ามีศีลห้ามากสังคมจะสงบเย็นลง ครอบครัวก็จะอยู่เย็นเป็นสุขจังสินะ สวัสดีน้ำกันผัวเมียพ่อแม่ลูกบ่กินเหล้าบ่สูบยาบ่สูบฝิ่นกัญชายาบ้ายาอีหยังมันก็อยู่เย็นเนาะ แม่นตัว จังสินะ แต่ว่าคันสัตว์เดรัจฉานอยู่ในเฮือน มนุษย์สัตว์เดรัจฉานโนอย่ากินหลาเหล่าค่อยมาก เนาะ บอกจังไดก็บ่เอามึงตามาบมาบอยู่ หลาก็บ่เป็นหลาค่ำก็บ่เป็นค่ำ จังสินะ จื้อไว้เด้อล่ะเด้อ อันนี้ศึกษาเรียนรู้ให้มันเข้าใจนะ เราจะได้เป็นมนุษย์อย่างสมบูรณ์แบบ จังสินะ ครอบครัวเราจะอยู่เย็นเป็นสุขสุขสงบร่มเย็นเพราะศีลธรรม ศีลห้านี่ใบประกันชีวิตเลยไม่ติดคุกไม่ติดตาราง ศีลห้านะ และใบประกันไม่ตกนรก มีธรรมห้า ยิ่งทำให้ศีลสมบูรณ์ขึ้น เห็นบ่ เพิ่นว่าศีลห้าธรรมห้าเบญจศีลเบญจธรรมนั้นคือมนุษยธรรมทำเป็นเหตุให้เกิดความเป็นมนุษย์อย่างสมบูรณ์แบบ จังที่นะ เพราะฉะนั้นศีลธรรมนี้จึงทำให้มนุษย์โลกของเรานั้นอยู่กันอย่างผาสุก สรุปลงสั้นๆอันนี้คือเบื้องต้นไหนนี่ เพราะฉะนั้นครับผู้ใดมีศีลห้าเป็นมนุษย์สัพพุโตเป็นมนุษย์ทั้งกายและจิตตายเพราะจิตดวงนี้ก็มาเกิดเป็นมนุษย์อีก เห็นบ่ ต้องสร้างกรรมให้เหมาะให้ควร ถ้าสร้างกรรมไม่เหมาะไม่ควรอยากจะไปเกิดมามนุษย์มัน อยากจะมาเกิดเป็นมนุษย์มันก็ไม่ได้มา ถ้าโลภะเกิดก็ไปเป็นเปรตสุรกายถ้าโทสะเกิดก็ไปเกิดเป็นสัตว์นรก ถ้าโมหะครอบงำจิตก็ไปเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉาน เห็นบ่ แต่ถ้าเรามีศีลห้าธรรมห้าไม่อยากมามนุษย์กรรมก็จัดสรรให้ ไม่ต้องพูดยากไม่ต้องว่ายาก เครื่องกับคนสอบเก่งนี่แมนบ่ คะแนนดีความประพฤติดีทุกอย่างดีทั้งนั้น จัดสรรให้เอง แมนตัว จังสินะ บ่ต้องอีหยังก็ได้คันบ่ได้ดีเถาะ เก่งเถาะ รถมีแต่ผู้สอนอ่อนซ่อน เนาะ คันเว้าก็ดี คันพิจารณา โยธาบรรดาศักดิ์คันผู้ใดดีด้วยเก่งด้วยความสามารถด้วยขยันทุกอย่างดี เราได้ก่อนหมู่ เห็นบ่บ่ได้จ้าง บ่ได้เสียเงิน จังสินะ ก็ได้โลดจังสินะเพราะฉะนั้นคนดีเข้าในสังคมจึงสง่างาม บ่กระจอก แผนกบ่ค่อยดีนี่กินเหล้าอยู่แอ่แอ่จังสิเข้าในสังคมบ่สง่างามเด้ กลายเป็นกระจอกไป จังสินะเนาะ นี่เพราะฉะนั้น ถ้าเราทำความเข้าใจในหลักธรรมมนุษยธรรมนี้สมบูรณ์แล้ว ปฏิบัติตามศีลตามธรรมแล้ว มันจะค่อยเย็นไป เย็นไปความสุขที่เกิดขึ้นมีหยังกับดีเบิด ว่าแต่มีศีลมีธรรม เห็นบ่ ความผาสุกเกิดขึ้นเพราะศีลธรรมนี้ เพราะฉะนั้นมื้อนี้เอาสนิซะก่อนเนาะ ถ้ามีโอกาสหลวงตาจังสิเว้าต่อเมื่อมีศีลมีธรรมแล้ว อยู่ในสังคมอย่างผาสุกแล้ว จิตบัดนี้ อันนี้กายกับวาจาได้ที่เว้านี่ บ่ได้เว้าหัวจิตนี่ <laughs> วิธีปฏิบัติเกี่ยวกับจิตจะทำอย่างไรเราจึงจะไม่เป็นทุกข์ จึงจะไม่เดือดร้อนอยู่ในโลกในมนุษย์นี่ แม้มันจะแก่เจ็บป่วยตายแม้มันจะมีลาภเสื่อมลาภมียศเสื่อมยศมีนินทามีสรรเสริญมีสุขมีทุกข์ก็ตาม แต่ถ้าเราใช้หลักธรรมมา คุ้มครองจิตแล้วชีวิตเราจะไม่เป็นอย่างนั้น มีลาภ ก็รู้ว่ามีลาภ เสื่อมลาภก็รู้ว่าเสื่อมลาภมียศก็รู้ว่ามียศเสื่อมยศก็รู้ว่าเสื่อมยศ สรรเสริญก็รู้ว่าเขาสรรเสริญนินทาก็รู้ว่าเขานินทามีสุขก็รู้ว่าเป็นสุขมีทุกข์ก็รู้ว่าเป็นทุกข์ไม่เดือดร้อนอะไรเลย เห็นบ่ เมื่อไม่จังว่ากันเนาะ พอคู่เมื่อนี่หลวงตาอยากดูแลจักหน่อย ตื่นตี 3:30ได้บ่ได้มากก็ดีหลวงตา กับพาเพิ่นเดินจงกรมอยู่ทั้งผลนั่งภาวนาอยู่ทั้งผล จังสินายบ่ได้มานะเพื่อดูแล บางสิ่งบางประการ จังสินะ คันสว่าดูแลจบดีแล้วเว้าก็สะดวก การอันแหบๆและเว้ายากๆหันอันนั้นคือร่างกายมันอ่อน เว้าบ่สะดวกจังซี่นะเสียงมันก็บ่ใส เพราะฉะนั้นบางครั้งบางคราวหลวงตาก็ดูแลเพื่อได้ เสริมธรรมะอย่างต่างๆจังซี่นะ มื้อนี้บ่ได้ถามหยังเด้อ ฝากไว้ หลักศีลหลักธรรม มันคู่กันกับมนุษย์โลก โดยเฉพาะศีลห้าที่เราถือศีลแปดเนี่ยเด้ออันนี้เป็นมนุษย์เทโว เห็นไหม ร่างกายเป็นมนุษย์แต่จิตใจอยู่ในภพภูมิของเทวดา แต่บางครั้งแม่ชีโกรธลงนรกปรับละจิต คัน จิตลงนรกปรับ เห็นบ่คันพระ พระก็ลงนรก คันพระราชาโกรธพระเพิ่นว่าพิโรธเนาะ เห็นบ่พระราชาก็ตกนรก ราชินีโกรธราชินีก็ตกนรกไม่เกี่ยว เห็นบ่ ไม่เกี่ยวกับท่านจะเป็นใครมหาเศรษฐีก็ตามจะเป็นใครก็ตามนางงามจักรวาลก็ตาม ถ้าโกรธปุ๊บจิตลงภพภูมิของสัตว์นรกทันที ตายเพราะจิตดวงนี้ไปเป็นสัตว์นรกทันที ไม่เกี่ยวกับเทวดาฟ้าดินใครก็ตาม เพราะพลังแห่งกรรมมันเหนือโลกขออภัยมันเหนือชีวิตของคนทั้งโลก ส่วนธรรมะจึงเหนือโลกเพราะฉะนั้นมีโอกาสเนาะข่าวต่อไปหลวงตาจึงจะได้ มาชี้แจงในบางสิ่งบางประการอยากจะให้พวกเราทุกท่านทุกคน เย็น เย็น คนเราไม่เคยผิดหายาก มีอยู่แต่หายาก ไม่เคยโลภไม่เคยโกรธไม่เคยหลง มีอยู่แต่หายาก เห็นไหม คนเราไม่เคยชั่วก็หายาก แต่ถ้ารู้ว่ามันชั่ว เลิกเด็ดขาดตลอดชีวิต ปราชญ์ทั้งโลกมีพระพุทธเจ้าเป็นต้นย่อมยกย่องสรรเสริญบุคคลนั้นว่า คนดีในโลก เห็นไหม คนดีเป็นจังสัน รู้ว่ามันชั่วแล้วเลิกตลอดชีวิตเลย อันนี้ปราชญ์เบิดโลกยกย่องสรรเสริญ ว่าเป็นคนดีอุปมาเหมือนกันกับเมฆและหมอกปิดสุริยะแสง คือปิดบังพระอาทิตย์ปิดบังพระจันทร์ แล้วก็โคจรออกจากเมฆและหมอก ย่อมส่องโลกนี้ให้สว่างเจิดจ้า คนที่เคยทำผิดมาคิดผิดพูดผิดทำผิดมาแล้วเลิกเด็ดขาดอาศัยศีลอาศัยธรรมเป็นข้อปฏิบัติ บุคคลนั้นก็ย่อมยังโลกนี้ให้สว่างอย่างเจิดจ้าเป็นแบบอย่างที่ดีแก่ชาวโลกเพราะฉะนั้นหลวงตาปรารภมาเนาะก็สมควรแก่โอกาสและเวลา ด้วยอานุภาพบารมีคุณพระศรีรัตนตรัยคือคุณพระพุทธเจ้าพระธรรมและพระสงฆ์ คุณงามความดีบารมีธรรมทั้งหลายทั้งปวง ที่ ครูบาอาจารย์พระเถรานุเถระพระสงฆ์องค์สามเณร ทุกรูปทุกนามที่อยู่ภายในวัดของเราก็ดีตลอดทั่วโลกก็ดี ที่ได้ให้สารที่ได้ศึกษาเรียนภาคเพียรประพฤติปฏิบัติธรรมมา คณะแม่ชีแม่พราหมณ์พ่อพราหมณ์ ญาติโยมสาธุชนทั้งหลายทุกท่านทุกคนทุกฝ่าย ทั่วประเทศไทยของเราตลอดทั่วโลกที่ได้ทานรักษาศีลเจริญเมตตาภาวนามาสร้างสมอารมณ์คุณงามความดีสร้างสมอบรมบำเพ็ญบารมีมา ทั้งหมดทั้งสิ้นแล้วเราทุกท่านทุกคนหลับตาลงสักนิด สำรวมจิตให้มั่นคงเป็นสมาธิ น้อมจิตให้เข้าถึงบุญกุศลบารมีธรรม น้อมบุญกุศลบารมีธรรมให้เข้าถึงจิตถึงใจ เมื่อจิตใจของเราท่านทั้งหลาย มีบุญมีกุศลมีบารมีธรรมแล้วย่อมแช่มชื่นเบิกบานเอิบอิ่มผ่องใสผ่องแผ้ว แล้วค่อยน้อมเกล้าถวายเป็นพระราชกุศล แด่พระบาทสมเด็จพระ ปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช บรมนาถบพิตรรัชกาลที่ 9 พร้อมด้วยบุรพมหากษัตริยาธิราชเจ้าทุกๆพระองค์ที่สวรรคตไปแล้ว น้อมเกล้าถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถในรัชกาลที่ 9 พระบรมราชชนนีพันปีหลวง น้อมเกล้าถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสิน มหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าสุทิดาพระบรมราชินี เจ้าคุณพระสินีนาถพิราชกัญญาณีตลอดพระบรมวงศานุวงศ์ทุกๆพระองค์ น้อมบุญน้อมกุศลถวายแด่บุรพาจารย์เจ้า พระเถราจารย์เจ้าของเราท่านทั้งหลายทั่วประเทศไทยของเราตลอดทั่วโลกจะมีหลวงปู่เสาหลวงปู่มั่นหลวงปู่ขาวหลวงปู่ฟั่น พระเดชพระคุณพระธรรมติติยานพระเดชพระคุณเจ้าพระคุณสมเด็จพระมหาวีระวงศ์ มานิถาวรมหาเถระพระเดชพระคุณพระราชปริยัตยากร วัดพิจโสภารามเป็นต้น อุทิศบุญกุศลให้แก่บิดามารดาของใครของมันเด้อ จากไปแล้วก็ตามมีชีวิตอยู่ก็ตาม เนื้อก็เห็นใบหน้าของพ่อเนื้อก็เห็นใบหน้าของแม่ แววตาท่านทั้งสองเมตตาให้ชีวิตเราท่านทั้งหลายมา อุทิศบุญกุศลให้แก่ปู่ย่าตายายสามีภรรยาบุตรธิดาลูกหลาน ครูบาชาอาจารย์ผู้มีอุปการะคุณทั้งหลายทั้งปวงตลอดเทวดาอารักษ์ในแสนโกฏจักรวาลเจ้ากรรมนายเวรบรรดาสรรพสัตว์ทั้งหลายขอทุกๆฝ่ายจงรับรู้และรับทราบขอให้อนุโมทนาสาธุการเหมือนกับตนทำเองถ้ามีความทุกข์ขอให้พ้นจากทุกข์ถ้ามีความสุขอยู่แล้วขอให้สุขยิ่งๆขึ้นไป ขอพระเถรานุเถระครูบาอาจารย์พระสงฆ์องค์สามเณรแม่ชีแม่พราหมณ์พระพราหมณ์ตลอดญาติโยมสาธุชนทั้งหลายทุกท่านทุกคนทุกฝ่าย ในที่อยู่ในวัดบ้านกระบอกของเรานี้ทั้งหมดทุกรูปทุกนามทุกท่านทุกคนก็ดี ตลอดทั่วประเทศไทยของเราตลอดทั่วโลกจงมีแต่ความสุขความสงบความร่มเย็นเจริญรุ่งเรืองในธรรมขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตลอดไป เจริญด้วยจตุรพิธพรชัยทั้งสี่ประการ คืออายุวรรณะสุขะพละปฏิภาณธนสารสมบัติธรรมสารสมบัตินึกคิดสิ่งใดเป็นไปโดยชอบประกอบไปแล้วด้วยธรรมขอความคิดความปรารถนานั้นๆจงพลันสำเร็จจงพลันสำเร็จจงพลันสำเร็จและในที่สุดขอทุกฝ่ายขอให้รู้แจ้งแทงตลอดซึ่งอริยสัจธรรมนำตนให้พ้นจากความทุกข์ถึงสันติสุขกล่าวคือมรรคผลพระนิพพานด้วยกัน จงทุกท่านทุกคน เทอญ พูนหันไปผุนเด้อบัดนี้เด้อ มันดังหัวพี่แม่นบ่
ดังครับ
นะ
ดังอยู่ครับ
พ่อใดอยู่นี่นะ
อาจารย์มหาเจริญข้างนอกครับ
ฮะ
อาจารย์มหาเจริญข้างนอกครับ
แท้ก็
ที่คำสันครับ
ฮัลโหล1 2 3อีหยังเนาะ
บูชาในธรรมะแล้วก็บำรุงธาตุขันธ์หลวงตาค่ะ
โอ้บูชาธรรมบำรุงตาขันหลวงตาว่าซั่นเอามาตั้งนี่เด้อ 1 2 3
นิพพานะปัจจโย
เอา ให้แม่ซี่ก็ดีดอกเว้ยเนาะ เนาะ เอา ผู้ใดสวดหลวงตาที่พาสวดมื้อนี้ เบิ่งแล้วคือเป็นตาแล้วอยู่ <laughs> เนาะให้เบิดโลกเป็นได้สาธุนำ <coughs> ตั้งใจสวดดังๆเด้อ นะโม ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต มาสัมพุทธัสสะนะโม ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต สัมมา พุทธัสสะนะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัม พุทธัสสะ พุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉา มิสัง สรณังคัจฉามิทุติยัมปิพุทธัง นังคัจฉา มิทุติยัมปิธัมมัง นังคัจฉามิทุติยัมปิสัง สรณังคัจฉา มิตติยัมปิพุท สรณังคัจฉา มิตติยัมปิธัม สรณังคัจฉา มิตติยัม ขังสรณังคัจฉา มิ อิติปิโสภะคะวะ อะระหังสัมมา พุทโธ เวชาจารณสัมปัน สุขโต โลกวิโตอนุตตโร ปุริส มาสารเตสัตตาเทวมนุน นางพุทโธ ภะคะวันติสวากาโต ภะคะวะตาธัมโม สั นเท ติ อากาลิโก เอ หิปัสสิ โอ ปัญญโกปัจจตังเวนทิตัง เวนโย หิอันเตสัมปติปันโน ภะคะวะโต วะกสังโฆ จุปฏิปันโน ภะคะวะโต วะกสังโฆ ยายะปฏิปันโน ภะคะวะ วะกสังโฆ สาเม เจปฏิปัน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ ยะติตังจัน เรปุเรสยุกาเนอัตตปุเรสปุกลัง สัมภะคะวะโต สาวกสังโฆ หุนายโย ปาหุนายโย ทาเกนาย อัญชเล กรณิโย อนุตตรังปุญ เก ตังโล ส ติ